ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง และถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราอย่าลืมกดจอยและเลือกเลเวลที่ต้องการช่วยเหลือครับ สั้นในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ เราอยู่ในรายการ Art History นั่นเองครับ วันนี้เรากลับมาเล่าเรื่องช่างภาพญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ หลังจากครั้งก่อนๆสักพักนึงแหละที่เราเล่าเป็นช่างภาพญี่ปุ่นที่เป็นเซตเลย ถ้าใครจำได้ย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้ก็เกี่ยวพันกับกลุ่มนั้นเหมือนกัน แต่ไม่ได้เกี่ยวพันโดยตรงคืออยู่ในยุคเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆ ช่างภาพคนนี้ชื่อว่า Suda Issei Suda Issei เนี่ยเกิดที่โตเกียวนะครับในปี 1940 ในช่วงวัยเด็กถึงวัยรุ่นเนี่ยประวัติเขาอ่ะมันจะไม่มี เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะปลีกวิเวกนะครับด้วยตัวทั้งหมดเลยตัวงานด้วยตัวอะไรประวัติของเขามันเลยน้อยมาก มีแต่ผลงานเท่านั้นที่โดดเด่น ในปี 1959 เนี่ยซูดะเนี่ยเขาก็เหมือนเด็กทั่วๆไปครับเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปเขาก็สอบเข้าไปเรียนในโตเกียว University เขาเป็นลูกคนเดียว แล้วก็น่าจะที่บ้านมีสตางค์ประมาณนี้ อันนี้คือคาดเดาจากสภาพแวดล้อมบริบทสิ่งที่เขาเป็นนะก็น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าพอเขาเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหมือนเขาเพิ่งค้นพบเจอว่าจริงๆแล้วเขาชอบถ่ายรูป เขาก็เลยย้ายนะครับไปสอบเข้าที่โตเกียว College of Photography แทนนะครับในปี 1961 แล้วก็เรียนจนจบนะครับในปี 1962 ซูดะเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาเรียนจบเนี่ยเขาก็ทำงานฟรีแลนซ์ถ่ายภาพทั่วไปเหมือนช่างภาพอื่นๆนะทำอยู่ 5 ปี ก็อย่างที่บอกว่าบ้านเขาน่าจะมีเงินพอสมควรในการที่รองรับเขาได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่างานในโตเกียวถ่ายภาพมันจะไม่เหมือนโลกตะวันตกที่แบบสามารถหาได้ง่าย สมมติว่าคุณอยู่นิวยอร์กเนี่ยทีนี้ซูดะเนี่ยเขาก็ทำงานฟรีแลนซ์อยู่ 5 ปีนะครับเขาถึงได้ถูกว่าจ้างโดยเชนโจชาจิกินะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะละครที่ว่าด้วยเรื่องการต่อต้านโลกตะวันตก โดยเอาความ traditional เนี่ยมาตีความ ซึ่งมันก็ตลกเหมือนวัฒนธรรมการถ่ายภาพเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่แพลตฟอร์มที่คุณใช้เนี่ยมันก็เป็นโลกตะวันตก เพียงแต่ว่าใช้บริบทของโลกตะวันออกไป ต่อต้านโลกตะวันตกก็เหมือนการถ่ายภาพเหมือนกันก็ย้อนแย้งนะด้วยแพลตฟอร์มด้วยวิธีการเล่าแบบโลกตะวันตก โดยที่มีบริบทเป็นโลกตะวันออกอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งณวันนั้นณเวลานั้นเนี่ยศิลปะร่วมสมัยในสาขาต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยกำลังได้รับความนิยมในมุมมองนี้นะ เทนโจเนี่ยเขาตั้งชื่อกลุ่มละครเวทีเขาว่าเทอรายาม่านะครับซึ่งซูดะเนี่ยก็ถูกว่าจ้างเข้าไปเป็นช่างภาพประจำกลุ่มทำอยู่ทั้งหมด 6 7 6 8 6 9 7 0 7 1 ก็คือ 5 ปีก็คิดว่าเขาน่าจะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยความที่ซูดะเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเชิงปรัชญาด้วยแล้วก็กลุ่มละครเวทีนี้ก็ว่าด้วยเรื่องปรัชญาต่างๆอย่างที่กล่าวไปแล้วตอนต้นนะครับว่าซูดะเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในช่างภาพ New Wave นะครับ ซึ่งเป็นเจนที่2แล้วเหมือน Daido moriyama และกลุ่ม Provoke ใครยังไม่รู้จักก็กลับไปดูได้นะครับเราทางไหนด้านไหน <laughs> เราทำไว้ให้ดูแล้วสามารถกลับไปดูได้ว่า Daido เป็นยังไงในยุค New Wave เจนที่2หรือกลุ่ม Provoke คืออะไรนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ ซึ่ง กลุ่ม Provoke เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียง Daido มีชื่อเสียงแต่ว่าซูดะเองเนี่ยเขาไม่นิยมในการที่จะ present ตัวเอง ออกมาอย่างชัดเจนนะครับเขาก็เลยทำเหมือนทำงานอยู่เงียบๆแต่กระนั้นเองนะครับด้วยฝีมือแล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้มีคนรู้จักมากขึ้น ซูดะเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานในแนวที่มีความสุขุมลุ่มลึก แต่มีความเจ็บแสบจนหลายๆคนคิดว่าเขาพูดเรื่องการเมืองแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ซูดะบอกเองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องการเมืองและไม่ยุ่งเรื่องการเมือง เพราะฉะนั้นงานศิลปะของเขามันไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองแต่มันพูดถึง วัฒนธรรมมันพูดถึงเรื่องที่เขาสนใจมากกว่า พูดถึงความเป็นมนุษย์คำหนึ่งที่น่าสนใจมากของซูดะเขาบอกเลยว่า งานที่เขาทำเนี่ยเป็นเพียงการที่หยิบยืมเอาสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เอามาใช้เป็นภาพถ่าย ตรงนี้น่าสนใจนะครับหยิบยืมเอาสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามาเป็นภาพถ่าย เหมือนกับการ capture การมองเห็นสิ่งที่เขารู้สึก แล้วหยิบเอาส่วนนั้นเอามาใช้ แสดงว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ในวิธีคิดของเขาคือมันมีอยู่แล้วมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วสายตาเราเนี่ยมองเห็นสิ่งนั้นซึ่งอันเนี้ยมันเป็นจะเรียกว่าหัวใจหลักในการถ่ายภาพที่แท้จริงเลยก็ได้นะครับผลงานแรกเลยนะครับที่ ทำให้ผู้คนรู้จักเขามากๆเลยคือฟูชิการ์เด้นนะครับฟูชิการ์เด้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อของบทละครนะครับของเซมิโมโตคิโยนะครับเป็นนักเขียนบทแล้วก็เป็นนักแสดงในศตวรรษที่14นะครับก็คือก่อน <laughs> ซูดะประมาณ 500-600 ปีอ่ะประมาณนั้น600 ปีสิ เซมิเนี่ยนะครับเวลาเขาแสดงบทละครเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าคันเซโมโตคิโย ไอ้บทละครที่ว่าเนี่ยก็คือชื่อนี้เลยฟูชิการ์เด้นไอ้ฟูชิการ์เด้นเนี่ยมันเป็นแนวปรัชญาว่าด้วยเรื่องดอกไม้ดอกไม้ที่สื่อสารโดยการ แปลงรูปร่างตัวเอง ไปในรูปแบบต่างๆเพื่อจะสื่อสาร ซึ่งเขาสร้างความเชื่อในเชิงปรัชญาว่า ดอกไม้เนี่ยมันสามารถสื่อสารกับเด็กและธรรมชาติได้ผ่านรูปทรงต่างๆซูดะเนี่ยนะครับเขาก็เลยเชื่อมโยงเอาผลงานของเขาเนี่ยกับเซมิเนี่ยเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นในเชิงปรัชญา งานของซูดะในชิ้นฟูชิการ์เด้นเนี่ย มันก็เลยเป็นงานที่ดูราบเรียบเรียบง่ายมากนะครับเป็นแบบถ่ายรูปชาวบ้านถ่าย portrait รูปอะไรอย่างเงี้ยที่มันดู basic มากๆเลย แต่กลับน่าสนใจมากนะครับจนได้รางวัล A Newcomers Award นะครับจาก The Photographic Society of Japan นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นปี 1976 ในปีต่อมานะครับปี 1977 Photobook Fuji Garden เนี่ยก็ถูกตีพิมพ์ปัจจุบันนี้ยังหาได้นะแต่ว่าเล่มละ 15,000 ประมาณบาทนะไม่ใช่เยนบาท ในช่วงปี 1983 ถึง 1985 นะครับ ซูดะเขาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารต่างๆ นู่นนั่นนี่ไม่ได้แบบว่าทำงาน commercial นี่ครับ เป็นศิลปินของจริง <laughs> ทำงานของตัวเองล้วนๆนะครับ แล้วจนกระทั่งเขาก็ได้รับรางวัล The Photographic Society of Japan แต่อันนี้เป็น Annual Award นะครับ ประจำปี 1983 อันเนี้ยเขาได้จาก Exhibition และชื่อ Motokusa Soiryu เนี่ยครับ ตามมาด้วยการได้รับรางวัลที่ 1 นะครับ The Domestic Photography Award ที่ฮิโกชิกาวะในผลงานที่ชื่อว่านิชิโจโนะเดนเพนนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ อันนี้เป็นซีรีส์ที่นำมาจาก 4 part นะครับ part หนึ่งเนี่ยถ่ายด้วยฟิล์มโพลารอยด์แล้วก็อีก 3 part ที่ถ่ายด้วยรูปแบบต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันไป ซึ่งมันถูกตีพิมพ์ตามวารสารนู่นนั่นนี่เนี่ยเขาก็เอามารวบรวมแล้วก็curate ทำเป็นexhibition แล้วก็ถูกตีพิมพ์เป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า Fragment of Everyday Life นะครับ นิตยสารที่ซูดะได้รับการตีพิมพ์มากที่สุดนะครับก็คือ Photography Journal Nippon Camera นะครับอันนี้คือนิตยสารที่เขาตีพิมพ์เยอะที่สุดแท้ที่จริงแล้วนะครับถ้าเกิดเราเจาะงานของเขาดูเนี่ย เราอาจจะรู้สึกย้อนแย้งใช่ไหมนั่นแหละถูกต้องแล้วเลยคือซูดะเนี่ย เขาอาจจะสร้างงานที่ย้อนแย้งแต่เขายอมรับทั้งสองอย่าง นั่นหมายถึงว่าเขายอมรับทั้งสิ่งเก่าและสิ่งใหม่ มันจะไม่เหมือนกลุ่ม Provoke หรือ Daido ที่เหมือนจิกกัดชัดเจนอะไรเงี้ยท้ายที่สุดแล้วเราก็พบว่างานของซูดะเนี่ย เป็นการยอมรับทั้งหมดไม่ได้มีเชิงต่อต้านก็คือยอมรับทั้งสิ่งเก่ายอมรับทั้งสิ่งใหม่ยอมรับทั้งสิ่งที่เติมแต่งและธรรมชาติมันมีความ balance หมดเลยทั้งสองสิ่งนั่นเองทำให้งานของซูดะเนี่ยมันดูสุขุมลุ่มลึก ไม่ได้ดู เขาเรียกว่าไม่ได้ดูหยาบหรือไม่ได้ดูเฟี้ยวฟ้าวมันยังมีอีกหลายๆงานนะครับที่เป็นงานเชิง experimental ที่พูดถึงชีวิตประจำวันมากๆง่ายมากๆนะครับอย่างเช่นการถ่ายด้วยฟิล์มโพลารอยด์แต่ถ่ายด้วยกล้องรูเข็มเป็นต้น นะฮะเขาก็จะถ่ายแค่ routine เขาเส้นทางที่เขาเดินทางไปเดินทางกลับประจำวันอะไรอย่างนี้ แต่เรากลับมองเห็นว่าภาพของซูดะที่ใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยมันเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นอยู่บนโลกนี้หลายๆคนก็อาจจะคิดแปลกออกไปก็ลองดูว่างานของเขาเนี่ยเราดูแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างซูดะ เขาตีความผลงานของเขาว่าเหมือนเขาเอาดาบโบราณเนี่ยฟันคู่ต่อสู้ในจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยเพิ่งจะกำลัง ดึงดาบออกจากฝักนี่คมกริบแปลว่าอะไรวะ <laughs> ลองเป็นปรัชญาไงเขาแบบเป็นนักปรัชญาก็ตีความดูว่าความรู้สึกนี้คืออะไรเขาอาจจะแบบสามารถเก็บโมเมนต์ได้ ในจังหวะที่ สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นหรืออะไร <laughs> ไม่รู้ ตีความกันไปต่างๆนานานะครับดูปรัชญาดีจริงๆงานของซูดะหลายๆภาพที่เราชอบเลยนะ จริงๆชอบมากเลยแหละ มันค่อนข้างไปทางแบบ Daido ที่ เรียบร้อยกว่าแล้วก็ทั้งที่มันเป็นยุคก่อนมาตินพานะจริงๆแล้วอ่ะคือถ่ายยุคในยุคเดียวกับ Daido อาจจะเน้นขาวดำแต่ว่าซูดะเนี่ยเขาเน้นภาพสีลองดูกันนะครับเราเปิด photobook ให้ดูทั้งสองเล่มแล้วคิดว่าน่าจะเข้าใจผลงานของซูดะได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ว่าพยายามนำเสนองานที่มันแปลกแตกต่างมาให้ดูกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ